คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จ่ายค่า
อาจารย์
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะอาจารย์ว่า
ก๋วยเตี๋ยวติ
เขาให้ผมเอาเงินไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเขาแล้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวถ่านเนาะ
ดี
เออ
เนี่ยก็ถึงก่อน
หลายมือหลายงวดแล้วเขาขอเขาทวงผมนี่ผมไม่มีเงินจ่ายกันนี่
ดี
งวดนี้เราต้องเสด็จอาจารย์
งวดนี้แล้วสิเอาไปจ่ายคัก
จ่ายเขาคักเนาะ
ๆงวดที่แล้วก็คัดไป สิได้ มังๆกับเขาเนาะ สุยไปอีกแต้มสองแต้มชุย
ผิดเทื่อละแต้ม
นั่น
63นี่
น่ะ
ออก73 64ออก54
แค่
อืม
นั่น ก็ผิดแค่อย่างละแต้ม
งวดนี้เป็นจังไดมีตัวดับตัวหยังบ่ล่ะ อาจารย์
ดับล่างศูนย์
ดับล่างเลยติ
ดับล่างศูนย์
ดับล่างศูนย์
โอ้ ดับมาก่อนเลย
โอ้ชนกันกับ
วิ่ง
ล่างดับศูนย์
พอสวัยตัวเนาะ
ดับล่างศูนย์แล้ว
ดับล่าง
ว่ายังไงเราเอาสูตรเดียวกันแล้วว่ากันมันได้ตัวเดียวกัน
ล่างดับศูนย์
ดับศูนย์แล้ว
วิ่งไปเลยครับของอาจารย์วันนี้
ว้าพระอาจารย์ก็ว่าหาแล้ว
วิ่งห้า
วิ่งหา
หายอีกแล้ว
เม็ดเดียว
วิ่งห้าเม็ดเดียว
บนล่างที่เขา
บนล่าง
เปิด
โอ้ เขียนก็ได้ก็สั่น
เอา
วิ่งห้าแล้วเนาะ
วิ่งห้าซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหาไว้
นะ นอตตี้มาอีกแล้ว
ถ้าผมมีหาทุบหำประวัติ
ผู้นำประวัติ พีนิวสุรินทร์
วิ่งห้า
วิ่งหา
วิ่งหาวิ่งหาอ้าววิ่งห้านะครับพี่น้องครับผู้ใดมา
ผมบอกของอาจารย์ได้วิ่งหาปั๊บมันสิมาหกปั๊บทันทีเลย
อ่า
เงี้ยบอก
แมนถ้าเราให้วิ่งหาหกที่มาทันทีเลย
นั่น
เพราะว่า
จับคู่
จำสูตรเราได้
พระอาจารย์เพิ่นมักตัวนี้เพิ่นต้องให้แดง
คู่
ดับ
ตัวนี้
มีจะชุดจากหางครับอาจารย์
ศูนย์
เสียสองหางเท่านั้น
สองหาง
ไหวหน่อยแท้
ดับอะไรก็จะ
ดับศูนย์
ดับล่าง
ดับศูนย์ดับสนิท
ดับศูนย์
ดับศูนย์
ดับสนิท
บ่มีแท้ตัว
ดับศูนย์ดับศูนย์
ผม ว่ามีนะ
ศูนย์น่ะ
แม่
เอาจับละ
เอา
ศูนย์ดับบนหรือดับล่างเนี่ยอาจารย์
ดับล่าง
ดับล่างเด้อ
มาได้ทั้งศูนย์มาได้ข้างบน
ศูนย์
แต่ว่าข้างล่าง
ดับศูนย์ล่างเนาะ
บุญอาจจะมาได้แต่ว่าล่างนี่ดับสนิท
ดับสนิทอย่าไปซื้อติดศูนย์
ดับสนิท
ดับล่าง
เอาอีกแล้ว
อย่าไปซื้อเลขติดศูนย์
นะ อย่าซื้อเลขติดศูนย์
ให้เลขดับไปก่อนเลยเด้
เด
เลขดับตัววิ่งได้มาแล้ว
ิดคัก
ตัว
ห้า
งวดนี้สิเอาค่าก๋วยเตี๋ยวให้
วิ่งก็ได้แล้ว
ตัวเดียว
ติ
ได้เท่ละค่าก๋วยเตี๋ยว
เอามันได้จ่ายเขาเด้อนี่ติดเขาหลายงวดแล้วแม่ค้าสิบ่ให้เข้าร้านนั่นนี่
คู่สามตัวบน
บ่กล้าเข้าร้านเพิ่นเด้อ อ่ะ
เอาวันนี้อาจารย์
สามตัวก่อนครับ ขอสามตัวบน
จับคู่
152
152
1
แล้วก็ตัดเอานี่
5 2
152นะครับสามตัวบนเม็ดเดียว152เดี๋ยวสองตัวที่มีตัวเดียวเนี่ยรออีกสักครู่หนึ่ง
152
ตัวเดียวเลยติ
โอ้
เนี่ย
หางเดียวเลย
เอาก็ว่าเอาหางเดียวเนาะ 152 ก็ตัด
ผู้เขียนเพิ่นนอนดึกนะครับเมื่อคืน
เอานี่นั่นล่ะ
152
กลับไปกลับมาเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
15 12 52ต้นตัว
วิ่งหาเพิ่นก็ต้องมีหานะเนาะ
อันนี้บนเนี่ย
บนเลยล่ะ
บน
กระบวนอย่าง
152เราก็ตัดออกมาเอา51 52
แค่ตัวเดียวนี่
ตัดออกมา
เอาซ้ำนี่เด้อจ้ะ
เอาซ้ำนี่บ่ให้หลาย
เอาซ้ำนี่ว่าให้หลาย
แต่หาหนึ่งก็หาสอง
ตัดเลย 51 52 ตัด
51 52 พอ
หาง
51 กับ
ล้างเลย
เดียว
52ตัดเอาเลยครับพี่น้อง
มีรางบ่ครับ
ฮะ
มีรางบ่
ล้างเลยครับ
ชุดล่าง
ให้เป็นล่างบนไปเลยนะ
โอ้
ทีเดียว
ครับ
ชุดเดียว
ชุดเดียว
มี
ชุด
ชุดเดียว
ทีเดียว
เดียว
สามตัว152แล้วก็สองตัว
ล่างวน 152 ชุดเดียวแคน
51 52
ตัดออกเป็น51กับ52แค่นั้น
โอ้
เอาหาไปหลักสิบ
โอเคหาหนึ่งกับหาสอง
จ้า
จ้า
นั่นล่ะตัดเอา
51กับ 52เนี่ยเข้าใจแน่
มันสิหลายโพด
21เนี่ยอาจารย์
วัดกันไปเลย
บ่เอาหรือ12อาจารย์
เอาแล้วแต่เปลี่ยนไป
บ่เอาบ่เอาเพิ่นบ่เอา
เอาไปโรด
เอาหาหนึ่ง
แล้วคนที่บ่ตัดนะ
มันต้องได้สามหางนะ
แล้วก็21
52
52
อ่ะแถมให้จะข้าวจะตู้นึงก่อน12อ่ะ
12นี่ละ
12อีกเอา
12
อยากจัดก็จัดไป
อย่าประมาทมวยเด้อ 1221นี่
ก็บ่ต้องซื้อหลายเด้อ12
51 52 21 12
นี่แต่ตัวมันสิออก
เนี่ย
แม่น
12
เน้นอาจารย์มัน
วงกลมไปหาหนึ่งเม็ดเดียว
นี
นาน
่
ตัดหาหนึ่งเม็ดเดียวคัก
จะบะเชง
เม็ดเดียวเลยตัวเน้นผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยใส่หาหนึ่งตัวเดียววิ่งหา
ๆตัวเนี่ย นั่น
มีซ้ำนี่เนาะอาจารย์ไปบุญลางเลย
แม่น ไปบนล่าง
สามตัว 152สองตัวก็ตัดมาจากนี่ละ
ให้งบหน่อยทุนหน่อยใส่หาหนึ่ง
ตัดเอาแน่
152 แต่
ตัวเดียว
นั่นละ
ว่าอาจารย์ว่าให้เอาหาไว้หลักสิบ
หาหลักสิบ
ครับ
ผู้ใดหามาเบิ่งเกิน5 5 5มีแต่หากันหา
แต่หา
นี่ในสูตรป่ะครับ
จากเลขตามสูตรเลย
สูตรนี้ไม่ได้
มันมีหอดอาจารย์ที่แรกเขียน50นี่58ไว้พวกบ่เอามาตัดใหม่
50 58 ตัดทิ้งนั่นละ
ของแท้
นานละ
ตัวมันสิออกอ่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวบัดนี้
ตัดออก
ตัวนั้นละตัวสิออก50 58นั่นตัวตัดทิ้ง
ใส่เบอร์โทรให้อาจารย์หมด
เขาหูกันอยู่แล้ว
เพื่อเขาโทรมาเอาค่าก๋วยเตี๋ยว
ค่าก๋วยเตี๋ยวอ้าว
ทวง ก๋วยเตี๋ยว
081
นั่น
อีกบ่หลายดอกแต่งบหน่อยทุนหน่อยคือหาหนึ่งเม็ดเดียว
0 8
วิ่งห้า จังไดก็ได้เถี่ย
เบอร์โทรอาจารย์081
332 8734 จะบะเชียงเนี่ยติแปลว่าหยัง
นะ
เนื้อชัดเจน
อาจารย์ครับเอาถังมาตั้งข้างหน้านะครับก็ได้ตั้งนี่ไหม นั่นแหละโอเค
เอาเขียนแล้วโชว์เลย
โชว์เลยบ่
นั่งโลด6 นาทีแล้ว
นี่ทำไมว่าตัวเลขของอาจารย์
มีสาม
ก็หลายตัวหรอก
โอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ซื้อว่าลอตเตอรี่ไว้
โอ้แต่ฐานภาพเอาไว้ก่อนครับอาจารย์เอาไปก่อน ผมจะได้ยกเบิ้ง เด็กไอ้ฐานภาพ
เดี๋ยวโชว์กัน
นี่หาหนึ่งนี่ตัวนี้
หาหนึ่งตัวแน่น
เอา
โชว์ โชว์แล้ว
นี่
เต็มเต็ม
อาตมาซื้อเองเลยเหรอหาหนึ่ง
สนิทพี่น้อง อาจารย์กว้างงวดวันที่1 ธันวาคม 2568 วิ่ง5บนล่าง0ดับล่างสนิทแต่บนมีโอกาสมาได้
อืม
3ตัวบนหางเดียว152
นะฮะ
2ตัว51 52 12 5อยู่หลักสิบ
หาหลักสิบจังไดก็หาหลักสิบกว่านี่
51 51 51ตัวเดียวเท่านั้น
เนี่ย
ทุนน้อย
ขอเอาแต่ผู้เดียวเนาะ
จัดไปครับผม
วิ่งหา
อาจารย์นี่หลักสิบ
หลักสิบหาหลักสิบเลยล่ะ
กลับก็ได้อาจารย์5เป็น1หาง4ก็ได้
เลขอาจารย์บ่มีกลับ
ของเทศ
มาตรงๆเลยหาหลักสิบ
หาหนึ่ง
หลักสิบ
หาหนึ่ง
มองนี่กลับ
หาสองนี่ล่ะ
แถมไปตัวหนึ่ง 1 2
ตัวเดียวเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ย
51 52ไม่มี
ใจอยากซื้อทหารหนึ่งตัวเดียวพุ่นละ
บ่ะ
ถ้าผู้อยากได้หลายก็ซื้อ152
มันเข้าสูตรบ่ครับจังได
มันก็ตามสูตรล่ะบ่ได้ลอกเลียนผู้ใดดอกเอาตามสูตรเจ้าของ
ตามสูตรอาจารย์เนาะ
ตามสูตรถือก็ถือว่างั้น63ก็ออก73เด้64ก็ออก54แม่นบ่45
ครับ
นั่นเรียกอาจารย์ก็บ่ผิดหลายเด้ผิดอย่างละเต็ม
เตียละแต้ม
ก็บ่ผิดหลายนะ แล้วก็บ่ให้หลายซ้ำ
เอาหลายท่านนี่เลยอาจารย์
บ่ให้หลาย
สามตัวหางเดียวบางงวดสองตัวหางเดียวคู่ งวดนี้อาจารย์นิ่งไป51เนาะ
เม็ดเดียวเลยหาหนึ่ง
เม็ดเดียว51เน้น
เน้นๆเลย จังเบอร์เลยล่ะ
ๆไปบนรางเลยเนี่ย
ได้เลย
บนล่าง
แต่ว่าศูนย์นี่ดับสนิท
ดับสนิทข้างล่างน่ะศูนย์น่ะ
ครับ
3กับ7บวกกันได้10เด้7กับ3ได้ดับศูนย์
พอแล้วโชว์นานแล้ว เบอร์โทรอาจารย์ได้หันนึง ผู้ใดสิโทรมาทวงค่าก๋วยเตี๋ยวก็โทร
ค่าก๋วยเตี๋ยวงวดนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้คือเก่านะ
เยอะ
หาหนึ่งหาหนึ่งหาสอง
อาจารย์เข้าก่อนอาจารย์
ไปจ่ายก็ได้อาจารย์
อันเก่าอย่ามาจ่ายเขาเนี่ย
52
วุ่นวายจังสี่แล้วอ่ะ
บีบหำบักทวนโลด คันบ่มีหาหนึ่งบีบหำบักทวนเลย ทวนไปไส
งวดประหัน
ทวนทวนทวน
งวดประหันอาจารย์ให้6 63
แม่น
ออก
73เด้
ออก73
64
ให้64
ออก54
ออก54
เออ
64 5 54
แม่น
ผิดอันละแต้ม
เดียวตลอด
ละแต้ม
งวดวันที่1 ธันวาคมครับอาจารย์
คิดว่าบ่ผิดแล้ว
โตได้ละครับ
51
51
คักคัก
บ่ลดแต้มเพิ่มแต้มอยู่บ่ล่ะ
บ่อัดมันสุยหลายงวดแล้ว
ไหลงวดแล้ว
มา
ไหลงวด
มันมีแล้ว
อืม
เพิ่มอยู่แล้ว
ฮะ
เพิ่มอยู่แล้ว52
เพิ่นคุ้มเอาซ้ำนี่
51 52
แม่น
ลดแต้มเพิ่มแต้มห้ามเป็นครับปัญหาเป็น41จังล่ะอาจารย์งานทางตึงอีกคือเก่า
41อาจารย์ก็ถือลอตเตอรี่ด้วยล่ะ41 ก็ซื้อหมด
แม่
<laughs> แต่ว่าตัวมักที่สุดคือ51มักหลาย คักหลาย51 52นี่ละไปบ่ฮอดดอกมีแค่สองหางเท่านั้นเลข
51 52
มัน
แม่น
บ่ขำนี่
บ่เกินนี่เลขบ่สูง
51 52
ข้างบนนี่ดับเก้าซ้ำ
โอ้เนี่ยคอยไว้ซื้อ
ดับล่างศูนย์ดับบนเก้า
ดับบนเก้า
ไม่ได้เขียนได้ดับบนเขียนแต่ดับล่างให้ดับศูนย์
บนดับเก้า
บนดับเก้าล่างดับศูนย์
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยบ่มีหรอครับอาจารย์
บ่มีหรอก
เก้าดับบน
เก้าดับบนเก้ากับศูนย์อย่าไปซื้อติดกันเลขงวดสิมานี่
เนี่ยจับคู่กันเลย
จะฟูใส่กัน <laughs>
เก้ากับศูนย์ห้ามซื้อบนล่างเนี่ยมาครับอาจารย์
ห้ามซื้อเลยเก้ากับศูนย์บนล่าง
เอาดับศูนย์ดับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
วัน ที่1 ธันวาคม
สัญจรนี่ก็
นะครับกับ
บ่ได้อั้น
อาจารย์กว้างนะครับ คือให้วิ่ง 5 ดับตัว0นะครับ ก็จับคู่สามตัวให้แต่1 5 2นะครับ ตัวเน้นๆคัดเน้นๆเอาคืนค่าก๋วยเตี๋ยวให้เขาได้นะครับอ่ะหาหนึ่งว่าถ้าร้านไหนที่ติดค้างอยู่กรุณาโทรมาตามเบอร์นี้อ่ะตามนั้นแหละ ผู้ใดไปสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วยังไม่มีเงินจ่ายนะโทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณพระอาจารย์กว้างครับสาธุ
สั่งไปล่วงหน้าเพิ่นบอกสั่งล่วงหน้า
เจริญพร
ก๋วยเตี๋ยวยังไงก็ถูก
ยังไง
ผมก็ขับเนาะครับ
โอ้
ต่อไปก็เอา